ถ้าเกิดใครมีงบประมาณในการซื้อหูฟังนะ ผมอยากให้มาโดนตัวนี้ ตัวนี้คือ Soundcore Liberty ไฟ แม่งเท่ตั้งแต่เปิดอะ feel แบบฝากระโปรงรถ แล้วทุกคนดูไฟสถานะเขานะ นี่อ่อนๆแบบเนี้ยโคตรสวย วัสดุเขาจะเป็นแบบกึ่งดำด้านนะครับ ส่วนเรื่องเสียงโคตรดี ตัวนี้ถูกจริตผมมาก เท่าที่ผมฟังและใช้งานมานะ ตัวเนี้ยเบสแน่น แต่ว่าแม่งนุ่ม อธิบายยากนิดนึงว่ะ คือเบสแม่งมาเว้ยมาเลยอะฟังแล้วตึบตึบตึบแต่แม่งนุ่มเว้ย แล้วจุดเด่นของเขาอีกหนึ่งอย่างคือแบตแม่งอึดอึดจัดเลยอะชาร์จหนึ่งครั้งอะใช้ได้ สิบสอง ชั่วโมงอะถ้ารวมเคสชาร์จด้วยเนี่ยซัดไป สี่สิบแปด ชั่วโมง พอใส่ขึ้นมาแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ตัวหูฟังเนี่ยรูปทรงจะเป็นแบบนี้ มาในทรง in-ear เอ เอ็น ซี สามจุดศูนย์ รองรับ Hi-Res Audio และด้วยการที่เขารองรับ Hi-Res Audio นะครับ รายละเอียดเสียงอะมาครบ ผมเอาไปดูหนังมาแล้ว โคตรดี ไม่ต้อง อี คิว เลยเลย ค่าพื้นฐาน pure ๆ ก็ดีเลยเว้ย แน่นอนครับใช้คู่กับแอป Soundcore ได้ ใครยังไม่พอใจในเรื่องของเสียง ก็เข้ามา อี คิว ได้เขาจะมี preset ไว้ให้ หรือจะ custom เองเลยก็ได้ แล้วมี Dolby Audio ด้วยนะ ไปเปิดกันซะเวลาจะดูหนังฟังเพลงอะ rate นี้มี game mode มาให้อย่างแน่นอน custom การ control ได้ หนึ่งครับเป็นไร สองครับเป็นไร เลือกได้เองเลย ในการ control ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวมือลั่นไปสัมผัสอย่างนี้นะ เขาใช้กันในการคีบแบบนี้ นี่โหโคตรดี
ทดสอบเสียงจากไมค์ Soundcore Liberty ไฟว์ เป็นไงบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยเสียงดีไหม
ถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้นะครับ ผมปรับพิกัดเอาไว้ให้แล้ว ตรงนี้ Soundcore Liberty ไฟว์